สบายดีพี่น้อง ออนพาแม่มาบ้านคำสีดาเมืองจำพรเขาจะมาหอด เพื่อนสาวก็มานำเลยทุกคน แต่เพิ่นเขาก่อนแล้ว เข้าไปข้างในอ่อนลืมล็อกรถพูดรถอยู่ข้างหลังที่ย่างไปล็อกรถทุกคน เป็นเป็นลายแล้วทุกคน ย่างลงมาจากรถลืมล็อกรถ ไปล็อกรถก่อนทุกคนปะ ไปล็อกรถกันเถอะ คนอีหยังลืมหน้าลืมหลังนะทุกคน โอเค ล็อกแล้วปะ เข้าไปข้างในพาแม่มาอันนี้ อ่า เขาเอิ่นอีหยังร่วมดอกไม้ เพิ่นเขาทำทุกคน แล้ว มากับหลาน กับลูกชาย เอ่อเขาเอิ่นเนี่ยเพิ่นปิ้นปัวคนที่ป่วยนะทุกคนตามความเชื่อถือของไผมันแหมทุกคน ยายายังมาเป่าแล้ว เอายายามาเป่าเลยทุกคนสบายดี น่ะนายเด้ ยายามาหยังนะงัวสิเจ๊ ปะเข้าข้างในปะเอ้ยเหมียวเด้ เข้าไปเฮ็ดหยังอยู่ข้างใน อันถามอีแม่แล้วว่าอันเพิ่นเบิ่งดวงเป็นเด้ทุกคน ให้เบิ่งดวงบ่เนาะ คนหลายอยู่ข้างในน่ะ ถอดเกิบก่อน เพิ่นล่ำเด้ทุกคน เสียงล่ำบ่ บ่เคยมาจักเทื่อเลยครั้งแรกเลย
ให้มันย่านลูกของนี่เป็นจริงละกายโย ย่านไม่โตบ่อยยังพอดี สานี้ย่าน
สบายดีป่าลุง
ย่านโตเวลาไว้หน้าสิเข้มแข็ง เจ็บกระแดงในที่ไกลย่าปวดไม่โตบ่อยยังพอหน่อย โตได้น้อพ่อยมาอัน
มื้อนี้วันศีลวันพระนะทุกคน
เทียบในบาท
เพิ่นก็เลยมา
เพิ่นสิจำให้
รักษา
ตีหน่อยยามยืน มันบ่พื้นทำแก้วแนวนิ่นแปดหมื่น ยืนลงจันสลายให้ไปหน้าปัดยาวยาน สมพันธ์ข่อยคุณคู่ขลงเป่าเจ้าซะเด้อบุตรีข่อยช้าแล้วเข้มแข็ง เจ้าอย่าเจ็บปวดแหงในที่จนโต เอาแต่องค์ทั้งโม พุทโธช่วยความน้ำโย ปาละนี่น้ำสูขึ้นสิเบาไปย้อนย้อนบอนเจ็บปวดแอวเจ้าเบาได้ทุกประการให้มันยานแต่มื้อนี้นี่ไปกับบอนร้อนจะเด้อลูกหน่อยลอยลาเข้มแข็ง เจ้าจะเจ็บกระแดงในที่ปางหลัง ยาได้ฟังไม่เช่นเอ็นน้อยอุ่นเป็นอารมณ์เปล่าสลายสมแม่กะยาวยาว เทื่อหนึ่งนี่เทื่อสองเด้อเจ้าพี่ ปาละนี่พระพอเหงาเป่าได้ต้นเจ้าให้ชื่นบาน บ่ให้ลำพันลาไปมาคือแต่ก่อน ให้มันหลอนขึ้นในมัดแต่สีแลบ่พ้นกัน อรหันเห็นแจ้งแป้งลงคนน้ำโพดเงาต้องไปมานี่ หาลูกสะเก็ดเข็น เก็ดเข็นจะเรียน
อันนี้คือแม่หมอนะทุกคน เพิ่นรักษาด้วย ตามความเชื่อถือของไผมันแหละทุกคนพาแม่มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสาธุตั้งแต่วัน ขันดอนคนลงพ่อแม่ ลงสักแปแก่ให้บุตรีหน่อยกะยาวยาม เพิ่นก็แก่ให้ลูกหน่อยหายโทษในสมอง แก่ทั้งตนทั้งโตให้ยาวยามทางบ้าง แก่ทั้งเอิกทั้งอ่างของต้นโตจะลาไล จิตหัวนอและขิงไข่บุตรีข่อยยาได้นี่ ปาละมีลงแก่สักแปลงให้วิโทษ แก่ประโยชน์ตั้งแต่ว่าเก็ดเก่าบุตรีข่อยยาวยาม งานเสดอหลาบุตรีเจ้าซืน มันบ่ผืนในธรรมนอที่โตยังเจ้า ลงไปแก้ให้จะแพ้ไปให้วิดวาง วิจเด้อเจ็บปวดนกในข้างในเนื้อกับเป้าแปน วิจเด้อหลาแข้งขาเจ้าย่านยอด อย่าได้เจ็บปวดบ้างในเนื้อแก้ตน บ่ให้สัตว์สนเขาในขี้นอนั่นไม่อุ่น เป็นเทียนระบาดอันพ้นกระโพดลูกน้อยลอยลายพ้นผู้ ผลกระนำลงสู่ตีศัตรูจะมันแลกแขกตัวใดเข้าชนต้นเจ้ายาวยาน สมพันธ์เจ้าพังเด้อบุตรีดี ยังที่สุขที่ล้วนไปนาบ่เป็นหยัง หูปะปังไข่ขอคุณซ้อขอลงลำ คุณผู้ดำผู้ติดตามสนบุตรีข่อยจะยาวยืนมันบ่พื้นทำแก้วแนวนี้แปดหมื่น ดือโลกโพดมานี่ดีดามทุกประการ งานตั้งแต่มานี่เป็นสิ่งสำเร็จ เคล็ดหรือขวงสิลวงกายทั้งปาง แน่พ่อแม่ลงสางเอาบุตรีอ่อน หลอนนางเจ้าห้ามโกนางเสมอ นักจะลูกเล่าเล่นหน่อยที่อยู่เย็นเป็นสุขบุตรีเอ๋ยความทนทุกข์หาไกลแต่ข้าวนั้นอรหันเห็นแก่งแป้งลงบอกเป็นชื่อ โอ้ยมันสิมีเป็นตื้อบ่กลัวยานหมู่มานเพิ่นก็ลงต่อตามให้โทษทันที ดีในโตบ่มีหยังพอดีบารมีพ้นให้หายไปก็ลงเป่าเจ้าทั้งบุตรีข่อยซาแล้วอยู่ยืน สาธุเด้อลงพ้นให้ไปมาเจ้าทุกทาโปรดทั้งบุตรีลาไปนาเข้มแข็ง เจ้าผู้ปวดอยู่เบื้องในที่ช่างสมอง เจ็บทั้งหัวอย่าได้มัวตาทาน ให้มันย่านบุตรีข่อยไปมาคือแต่เก่า อันนี้มองแลเศร้าถึงเจ้าอย่าได้มี ข้องอัปปีบ่มาไกลช่วยช่างไล่หนีจาก ความลำบากลูกหน่อยป่วยตองให้แล่นหาย หายจะเด้อลาบุตรีเจ้าจืนมันบ่พื้นรักเด้อลูกหลาซาแล้วที่อยู่เย็น ตลอดเล่นลานเจ้าที่อยู่เย็นเป็นสุข หลานเล่นเฮาบ่ได้มีป่วยตอง นับแต่หลานเล่นน้อยก็แพงน้อบุตรีอุ่น บ่ได้มีแนวอุ่นคือที่เก่าเดิมพ่อแม่เสริมประทาเขาที่ดีไปคือแต่เก่าเจ้าจะเด้อลูกน้อยเย็นจ่อยดังเสมอ โอ้ยไฟตองหายกันแล้วอุ่นเป็นอนุสระมือนี้ดีดาดังประสงค์
อย่ามา มาหน่อยนะมา มาแล้วแบบเป่าได้
มาแล้วไหม
อืมแม่สิเป่าให้ไว้ไว้อย่ามาดิไม่ได้อย่ามา
นางบ้านนางยา
เออไปอย่ามาอืม
เริ่มมันก็ยาก
อีลีได้มากุ๊กครับบอกบอกกับยา
เริ่มจึงยากแม่มันนะ
นั่ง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 มาลูก
มามา
เอาเอามา
อามาพี่ตา
พี่หน้าของเราคือน้องนี่ เออเออ
เป็นอนุคนไหนหายไปเติมเป่า มองแลโตก็โตเป่านี้ ขอระบุที่คอยให้ดีไปชุ่มชื่นมันบ่พื้นดอกบัวก่อยเยี่ยมจอยทุกประการขอให้ท่อน้ำมัน
นกอะไรก็
ตาลูกคุณ เป็นน้ำโปรดลูกหน่อยเยี่ยมจอย
อันนี้คือเพิ่นเป่าให้เด็กน้อยอยู่ดีมีแฮงนะทุกคน
เป็นสิ่งไกลยากบ่อยเกิดโรค
เป่าดังบ่ได้ทุกคน
บ้านแม่พ่อแม่ลงสางมุตีนาง ให้โทษประโยชน์ตั้งแต่กี่สูญเสียงหนุนสลาย
ตามความเชื่อถือของไผมันล่ะเนาะ
เพราะเอ็มหายหายโทษทันทีความเจ็บนอกตีแก่บุตรีบางแม่พ่อแม่ลุงสร้างเสียหายไปก็ลมเป่าความมันมองได้เศร้าสีข่อยสิเป่านี้เป่าชนะมื่อนี้เป็นสิ่งกายยามันบ่เกิดโลคาแก่ละบุตตาบ้างมันบ่เกิดมากข้างในตนโตบุตรีพีที่ตั้งแต่มานี้ไปหนาจะเลิน
ยายาก็เป็นตาแพง
อ้าว
ยิ้มเลยยายา
ลูกครับไปเด้อเด้อครับ
ไปกราบไหมลูก
ครับทุกคนเด้อ ครับครับมันจำไว้
สาธุ
โอเค
ให้ออกไปดูบ้าง
สบายดีน้องดี
มันดีได้ละ ดีมันดีไหมล่ะ
นั่นแหละ
อีไรได้ของมันดีเอาไหมเดี๋ยวอันนี้เอาแผลนี่อ่ะให้เอา แผลอันนั้น
เห็นผู้สาวแต่ว่าเว้ย เห็นพี่น้องชาวบ้านเพื่อนที่นั่งต้นมา
แม่บ้านคนเดียวกันได้
บ้านเพิ่น
ตาข้างเขาเลิก
ยังเราบ่ได้เลยนะบ่ได้เอิ้นไผได้เพิ่น
มามา
จะได้ก็จะ
อยู่แล้วมีได้แล้ว
นางนี่หัน ถ้าทำนานลูกเขาจะว่า
โดย
ไหวแม่แล้วคือผู้ชายไปไหนเนาะ คือมีลูกจะคน
มาแล้วก็มาอยู่กับเขาอีด้านี่แหละอีย่านี่แหละมีได้อยู่กับ
กระจายเยอะ สาธุ มึงรู้มั้ย สาธุนะโมตัสสะ
เอาอีกบ้าน ไม่ได้มาดับมันแต่ ที่จะว่ามันไม่ได้
เฮาไปยังว่าน้ำว่านี่ก็เลย
ตาพระราชาพระของเจ้าเด้อ ดวงของเจ้าดีนะ ของเจ้าเด้อ ใจดวงคุณแล้วตมา
บ่มีช่วยกับบ่
ช่วยเด้อกับเรา เล่นแล้วดวงช่วย
คน
เพิ่นนั่งเลย
คนแล้ว
แล้วกันนี่แหละ ก็เอ็น
ความช่วยของเจ้าบางลางนะคนขึ้นมาแล้ว ว่านี่นะเนี่ยครูของเจ้าเองเจ้าเลือกเองนะ
เข้ามาจุด
นี่ก็ที่หักจะได้ยอม
แต่
แต่ไม่ออกว่า ไม่ออกว่าบ่ได้ใจไม่ออกเอง ไม่ออกว่า ไม่เอาคิดในใจว่าคันบ่ได้ซ้ำใจตัวเองแล้วก็สิเลิกไปไปแม่ออกว่าซั่นนะ แต่คนหักมันมีอยู่บ่แม่ออก สิลมสิตายแล้วแม่ออก แม่ออกแล้วเว้าปลาบ่ถิ่มเด้อ บ่ว่าใส่ใจ
สามสิบ
บ่ใส่ใจก็สิลมสิตายนะแม่ออกเด้อ
สามสิบ ห้าลิตร
คิดไปคิดมาโอ้ยน่ะแม่ออกใจพวกข้าเป็นบ้านำเจ้าเด้อว่าซั่น
เขาเลยได้
เจ้ามาหักเขาแต่เจ้าว่ามาหักคนโลกแม่ออกเป็นบ้านำเจ้าว่าซั่นนะ
อยากให้เราดูประมาณเลย
อันนี้เป็นดวงของแม่ออกเองเด้อ เป็นคนไกลเด้อแม่ออกบ่แม่นคนไกลนะเป็นคนบ้านเดียว
ไปไปกิน นะ
คนมาห้องงานเดียว
ที่ได้เลยนะกลัวจะเข้าหน้าให้
ไกลนะ
หมอกินแล้วแล้วก็
ไกลเด้อแม่ออกไกลนะ
เข้าหน้า
ไกลถึงคนเติบเด้อแม่ออก ถ้าพระในลาไปไกลไปอีก
ซื้อเลย
แต่คนคน คนสิขอหักมันมีอยู่แม่ออก
จะเป็นว่า
แต่ละคนไกล คนต่างดาวก็จะขอหักได้อยู่
เอาสามสิบกว่าคน
แต่แม่ออกให้มาตอนกลางจะได้มาฮอดอันนี้
จอยมาตรงที่ว่าถูกเขาแล้วสิเรา
จะได้มาฮอดออกเรื่องนี้ออกเรื่องหน้าจะมาฮอดเรื่องนั้นเป็นเงินของเจ้าแต่ไม่ออกบ่เอา
บ่เอาบ่
ไม่ออกว่าบ่เอาบ่ได้ใจไม่ออกไม่ออกว่าบ่เอา
อยู่ผู้เดียวเลย
ขออยู่โสดก่อนเพิ่นว่าเพื่อในชีวิตเจ้าของแม่ออกว่า โอ้ยเพิ่นว่าข้อยว่าให้เจ้าเป็นกันบ่ให้เจ้านั้นมีน้ำตากับข้อยดอกข้อยเป็นลูกผู้ชายเพิ่นว่าซั่น เพิ่นจะตอบแม่ออกคือจั่งซั้นได
ร้านนี้
แต่ข้อยสิมากันอาสาทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นว่า
มาแล้วทุกคนเบิ่งดวงแล้วแล้ว เพื่อนสาวเมื่อกี้เบิ่งเพิ่นว่าคิดหลายอย่าคิดหลาย เบิ่งเพราะความม่วนความซื่นแต่ละคน
เบิ่งเพื่อความอันนั้นซื่อๆเนาะทุกคน
เพื่อความบันเทิงทุกคน
คันเฮาคันเฮาไปคิดหลายนำการเบิ่งดวงนะชีวิตเฮาน่ะมันก็ เขาเอิ้นว่าอิหยังก็งมงายเกินไป
แม่นมันก็งมงายแม่น
มันเป็นแบบว่าเป็นความเชื่อแน่ทุกคน
พาอั่นแม่มาเป่าวันศีลวันพระก็เลยเพิ่นบอกว่าเบิ่งดวงเป็นสองเสี่ยวก็เลยแบบว่าเบิ่งดวงปะก็เลยชวนกันแบบเพื่อความม่วนอยากเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางคันอิหยังที่แบบว่า อันนี้ก็เราบ่ต้องไปคิดหลายดอกเนาะ
แม่นเด้อ เออ แล้วว่าเองน่ะสิ จั่งใดเจ้าอยู่ไปอยู่ไปเจ้าสิไห้หยังวะ
ไห้เฮ็ดหยัง
จังหวะ
เคยไห้อยู่
บ่
มีแต่อั่นเว้าขออนุญาตนะทุกคนสิเป็นเมนส์และอารมณ์อ่อนไหวนะแม่นเห็นแบบว่าเบิ่งละครก็เป็นน้ำตาไหลเด้ทุกคน
แม่นจะเป็นแม่นอยากให้ช่วงนั้น อยากให้ช่วงนั้นแม่น
แม่นเป็นเป็นเองก็เป็น
แต่ว่าเพิ่นอันเพิ่นเว้ามาน่ะบางเทื่อก็ ฮักบ่รู้นะมันยังบ่มีความบ่มีความใช่เลยนะ
ว่า
บ่มีความใช่เลย
เองนะเพิ่นบอกว่าดวงนะขึ้นแล้ว ทุกมื้อนี้อาศัยบุญบารมีพี่น้อง
เออ
เพราะว่าบ่ขอเขาก็ให้เพิ่นว่า
เออ
เออดวงมาจั่งซั้นเพิ่นว่า
เออ
บัดเดี๋ยวนี้ว่าอิหยังอีกอันมีคนมามักหลายอยู่แต่บ่อยากได้ผัวเนาะเพิ่นว่า
อืม
อันแม่ออกบ่อยากได้ผัวเพิ่นว่าเพิ่นว่าอ่อนบ่อยากได้ผัว
ที่จริงอะอยากได้บ่แรงเลย
โอ้ยที่จริงมันจนสั้นแล้วเดี๋ยวนี้นะทุกคน <laughs> บ่อยากได้ผัวเพิ่นว่า
เอา
อันเจ้าอันแม่ออกบ่อยากได้ผัวทุกแลแน่นแน่นเออเพิ่นบอกว่าสายแน่นสิมาฮอดภายในเดือนหน้าเดือนฮื้อนี้มาทางไกลข้ามน้ำข้ามโขงมาแต่ทางใดบุข้ามแม่น้ำมาเพิ่นว่ามาแต่ทางไกลแต่ว่าแม่ออกบ่เอาคือเก่าเพิ่นว่า
อืม
ปฏิเสธเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยคือเป็นจั่งซั้น
คือเป็นจั่งซั้น
บ่เคยสิคิดปฏิเสธคนเดะถ้าคนเข้ามาน่ะทุกคน
เออ
เอ่อเพิ่นก็ว่าหลายอยู่ก็เห็นก็แล้วแต่ความเชื่อของไผมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นจ้ะ
เราก็เบิ่งไปเพื่อเป็นแนวทางแหละเนาะอุ๊ยคือสวยแท้เพื่อนสาวข้อยสวยๆมื้อนี้ทุกคน
สวยบ่ ใส่สิ้นจ้ะมื้อนี้วันศีล
ใส่ซิ่นวันศีลวันพระ
หนีบผมก็หนีบแบบฟ้าวฟ้าว
ไปหนีบอยู่ในห้านอ่อนก็ลืมโทรศัพท์
ขนตาก็จนบ่ได้ดัดเลย
นะ
ฟ้าวแรง
ตื่นแต่เช้าเลยทุกคนมื้อเช้านี้เพื่อที่จะมานี่ล่ะพาแม่มาเป่าเด็กน้อยก็เป่าได้มาแล้วมันไกลทุกคนแต่บ้านมาที่ไกลอีหลีเราออกรถตั้งแต่เช้าๆเนาะ
เช้า อืม วันนี้วันพระ แม่นเลย
ไกลทุกคนไกลแรง
อยู่เมืองจำพรบ้านคำสีดาเมืองจำพรอุ้ยแมงกระเบื้อนะพี่น้องงามอีหลีอยู่พี่อุดมสมบูรณ์เด้อเฮ้ย
แม่น แม่นบรรยากาศดีดี
อืม อืม
เอ้าอ่อนก็เว้าก็บ่อยู่นิ่งแค่นั้นแค่นี้เนาะทุกคนว่าเพิ่นเป็นอิหยัง
เป็นจั่งใดตกลงสิได้ผัวบ่
อันเพิ่นว่าเองบ่เอาเว้ย
เนาะ
บ่ได้
เออ
ขออยู่ผู้เดียวไปตลอดชีวิตเพิ่นว่า
ตลอดเด้อ
บ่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 เคยต้องการอยู่ผู้เดียวตลอดชีวิตดอกทุกคน
สองคนนี่รู้กันเบิ่งดวงกันเองก็รู้เลยสองคน
บ่ เบิ่งให้กันเองก็ได้สองคนแต่ว่าพอเขาเฮาก็เบิ่งพอ
เบิ่งกันเองก็รู้ แต่ว่าพวกเราก็เบิ่งพอแบบ
พอม่วนพอซื่น
พอม่วนซื่นแล้วก็คันมันดีก็สาธุเอาคันมันบ่ตรงเราก็มันก็บ่ตรงแต่ว่าก็บ่งมงายเนาะก็แล้วก็บ่ลบหลู่เนาะทุกคน
โดย เราสิไปไสต่อ
อยากเข้าวัด
เพื่อนสาวอยากเข้าวัดเด้ทุกคนโอเคเนาะ
แม่นอยากเข้าวัด เห็นวัดทางมาอยากไปหาไหว้พงไหว้พระเห็นเห็นวัดแล้วก็คืออยากแวะเข้าไหว้พระนั่นแหละ
อ่า ก็เฮาก็เฮาก็แวะวัด
หรือว่าขาเมือเราเมือทางพี้บ่
เมื่อทางใดก็ได้โตก็ซี้บอกเด้อทางน่ะบ่รู้จักทางเด้ทุกคน
เมือทางนากะลา เมือทางตานซุ้มนากะลาเด้ทางเราเมือได้ทางห้วยทรายนะเฮ้อ
เดี๋ยวๆๆๆลงทางนั้นบ่
แม่นเข้าทางตานซุ้มหม้องเราไปเบิ่งแขนะแล้วเข้าปากช่องแม่นบ่ล่ะเราก็ไปไหว้พระหม้ององค์ไหว้พ่อปู่
ได้ได้ ได้ได้ โดยโดย หม้องที่เราพ่อปู่
ใช่พ่อปู่นากะลา
มีเหล็กไฟมีอิหยังอยู่
บ่มีไปหาซื้อข้างล่างเอา
สิเอาอันเอาไปจุดอันธูปเทียนน่ะทุกคนโอเคเนาะทุกคนโอเค
โอเคจ้ะ โอเค <laughs> โอเคแล้วก็โอเคจบ
แล้วโอเคแล้วโอเคอีก พุ่นละไปติดตาม อี พี ต่อไปแล้วทุกคน
จ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบายดี